เผื่อบางคนอยากจะพาอย่างไออ่ะมีคุณพ่อคุณแม่ที่แบบอายุเยอะ ก็อยากจะเข็น่พาเขามาเที่ยวอย่างนี้
ใช
ชุมชนสวนสมเด็จย่ายินดีต้อนรับนะฮะ
สวนของเรานะคะอุทยาน
ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยจะมีต้นไม้สวยๆ ใครมาต้องมาสูดอากาศที่นี่เพราะว่ามีต้นไม้อายุเป็นร้อยปี
มาได้ค่ะ
อ่า
ได้
ท่านนั่งประทับตรงนี้เลยนะคะประทับอยู่ตรงนี้เลย
ท่านประทับข้างบนนี้ค่ะ
แล้วก็มองไปที่ในบ้าน
ได้เลย ในบ้าน
นิ่งๆ 15 นาที แล้วได้รับสั่งจากท่านผู้หญิงบุตรีว่า เป็นชั่วโมงที่มีคุณค่ามากๆ
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
โอ้โหเช้าๆอย่างนี้นะคะบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะอยู่กันที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะตรงนี้เนี่ยคือหย่อมย่านของชุมชนสมเด็จย่าเป็นชุมชนที่น่ารักมากแล้วก็ร่มรื่นมากเพราะว่ามีอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ แต่วันนี้เที่ยวไป Like a Local ไอมีพิเศษกว่านั้นเพราะว่าเรา มาเที่ยววิถีชุมชนเรามาดูเรื่องราวของชุมชนริมแม่น้ำตรงนี้นะคะและที่สำคัญวันนี้จะมาสำรวจพื้นที่ด้วยว่ามีความสะดวกสบายอะไรยังไงบ้างเพราะว่าเผื่อบางคนอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวแล้วเราจะเที่ยวยังไงหรือบางคนเพื่อนๆเราอาจจะเป็นคนต้องมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีแขกพิเศษวันนี้ชวนเขามาด้วยนี่ไปพบกับน้องอุ๋ยกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่น้องอุ๋ยจากช่อง
อุ๊ยมาจากช่องปนัดดา Story Channel ค่ะ
YouTube นะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราจะมาสำรวจกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วเดินทางสะดวกสบายยังไงบ้าง
ค่ะ ดีค่ะเพราะว่าสวนสาธารณะหรือว่าพวกชุมชนอ่ะส่วนมากอ่ะ
เนาะเพราะว่า ค่ะ
พวกเราเข้าไม่ถึงรถวีลแชร์อย่างเงี้ยค่ะ
เราสองคนเนี่ยพร้อมแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวของข้อมูลพร้อมไหม
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงอุ๋ยพี่มีคนที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าชุมชนนี้เป็นยังไงเพราะฉะนั้น
อ๋อ ดีมากเลย
เราต้องได้คนในพื้นที่เนี่ยคน local นี่แหละเดี๋ยวรอท่านแป๊บหนึ่ง
พื้นที่ ค่ะ ค่ะ
นัดวัยรุ่นเอาไว้ด้วยนะ
ก็เลยจะช้าหน่อย
ใช่ร้านนัดวัยรุ่นเอาไว้ไหน
ใช้เวลา
โอ้ยลมลื่นมาก
เย็นสบายนะคะ
เนาะ อ่ะเจอเฮียเซสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับชาวชุมชนสวนสมเด็จย่ายินดีต้อนรับนะฮะผมในนามของประธาน นะครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับ
อย่างที่บอกน้องอุ๋ยว่าพี่มีคน local ก็คือเฮียเซียเนี่ยแหละเป็นประธานชุมชนที่นี่
ครับ ครับผม
วันนี้เฮียเซียจะมาพาเราไปเที่ยวในชุมชนแห่งนี้
ค่ะ
ก็ใช่ครับจะพามาเที่ยวสถานที่ต่างๆว่ามันเกิดมาจากอะไร
ค่ะ ค่ะเฮียชุมชนที่นี่เนี่ยแบบมีมากี่ปีแล้วคะ
มาเป็นมาไงครับ ก็ประมาณเป็นร้อยนะครับเท่าที่ผมเกิดที่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ
จะได้มันเห็นทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
จากอายุ 74แล้วครับ
ค่ะ โอ้ยังดูแบบวัยรุ่นอยู่เลยค่ะเฮียแล้วก็อย่างชุมชนที่เนี่ยค่ะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับ ครับ อ๋อชุมชนที่นี่เราเป็นชุมชนเก่าแก่นะฮะมันมีศาล
ศาล
อืม
เจ้าพ่อกวนอูเนี่ย
อะไรคะ อ๋อศาลเจ้าพ่อกวนอู
อืม ค่ะ
280 กว่าปีนะครับ
ค่ะ
ตามประวัตินะครับ
200 กว่าปี
สมัยโบราณนี่พระเจ้าตากจะออกรบก็มาเคารพที่นี่ครับ
ก็มากราบเจ้าพ่อกวนอู
ครับผมแล้วก็ศาลเจ้าพ่อเสือนี่ก็เป็น100 ปี
ค่ะ
นะครับ
แล้วตอนสมัยก่อน70 กว่าปีกับปัจจุบันแตกต่างเยอะไหมคะ
ต่างครับ ตรงนี้เป็นแถบนี้นะฮะทั้งแถบเนี่ย มันจะเป็นตึกโบราณตึกปูนนะครับ
ตึกปูน
เป็นโบราณเสากันเสาไม้
อ๋อ แล้วอันเนี้ยคือก็เป็นสวนสาธารณะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
สวนที่ยังฮะสวนนี้เกิดมาพ.ศ.ประมาณ2536หรือ38เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9
อ๋อ
อ๋อ
ที่ระลึกถึงพระมารดาของท่านที่อยู่ถิ่นฐานตรงนี้นะครับ
ค่ะ
โอ
ครับ
อ๋อก็เป็น
้
สมเด็จย่าแล้วครับ
บ้านเดิมของสมเด็จย่า
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยค่ะสมัยก่อนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ มันเป็นชุมชนเก่าแก่
ค่ะ
นะครับการค้าก็ทางน้ำ
อืมตรงนี้เรียกว่ามีความเจริญถึงขีดสุดเลยล่ะ
หลักใหญ่ทางน้ำเจริญ เกือบเป็น100 ปีฮะเพราะตึกมันแบบโบราณใหญ่มากตอนนี้มัน
ค่ะ
ซากไม่เหลือแล้ว
อ
อ๋อ
นะครับ
ืม
อาจจะเสียพวกกำแพงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่ก้อนใหญ่ๆที่คุณเห็นนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อนี่ไงเนี่ยกำแพงที่เราเห็นเนี่ยใหญ่
เป็นการค้าเป็น คนอินเดียเขาจะอพยพมาเขาค้าขายเก่ง คนจีนก็จะค้าขายแบบเล็กน้อย
ไม่แต่หมายถึงว่าตรงนี้ก็จะมีคนอินเดียเยอะเหรอคะ
ๆอืม
คนอินเดียเยอะฮะอินเดียพวกอิสลาม
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เยอะทั้งแถบนี่เป็นของอินเดียนะแล้ว
ก็เรียกว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อยุคสมัยนั้นเนี่ยคือ
100 ปีเป็น100 ปีแล้วครับ
เป็นความเจริญที่
เจริญมาก
ของเมืองหลวงของเรา
เจริญมากครับมีการค้าขายติดต่อจากต่าง ประเทศฮะทางเรือสำเภาอะไรพวกนี้
ค่ะ แถวเนี่ยบริเวณนี้มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างนะคะ
ตรงนี้มันคือสิ่งที่น้องใจมันเป็นสิ่งผสมรวมอ่ะ
ค่ะ
นอกจากศาลเจ้ากวนอูแล้วเรามีนะครับอีกมัสยิดหนึ่ง ซึ่งเจ้าของตรงนี้ตระกูลนานาเนี่ยตรงนี้ตระกูลนานาตรงนั้นตระกูลซองกอเลีย
อ๋อ
เป็นตระกูลใหญ่
ค่ะ
ครับครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้เยอะมาก
ค่ะอ๋อมีทั้งมัสยิดแล้วก็มีทั้ง
ศาลเจ้า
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 วัดพระอนงคารามครับ
มีวัด โอ้โห
พุทธอิสลาม
ใช่
จีน
แต่
งั้นเดี๋ยวเราไปอย่างแรกไงอยากเห็นบ้านสมเด็จย่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าอยู่ตรงไหน
รอบ เขาว่านะเอาบริเวณนั้นบริเวณได้ครับ
โอเค
ได้
ได้ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
สำหรับที่นี่นะคะเป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่าเนี่ยแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือที่นี่เป็นอุทยานพระราชทานแต่เราสงสัยไหมว่าอุทยานพระราชทานกับอุทยานเฉลิมพระเกียรติในหลายๆที่เนี่ยเขาแตกต่างกันยังไง
ใช่
น้องอุ๋ยเนาะคนนี้เลยค่ะน้องอุ๋ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่เมตตานะคะเป็นรอง ผู้จัดการที่นี่สวัสดีค่ะพี่เมตตาค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ยน่ารักทุกคน
ค่ะ
ที่อุทยานเราจะเรียกว่าอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า
ค่ะ
ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ว่าอุทยานเป็นอุทยานพระราชทานเนื่องจากว่าอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 สร้างขึ้นเพื่อคิดถึงแม่
อื
แล้วอยากให้ประชาชนเนี่ย
ม
มากราบพระองค์ท่านที่นี่แล้วก็มอบให้ประชาชนมาใช้สวนสาธารณะโดยแวดล้อมต้นไม้มีอายุเป็นร้อยปี
อืม
โอ้โหเห็น
ใช่ใหญ่มากเลยอะ
ต้นไม้ก็แบบรู้สึกสดชื่นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ส่วนที่อื่นเนี่ยเป็นเรียกว่าสวนสมเด็จย่า
ใช่
ค่ะ
ประชาชนสร้างถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 สร้างให้สมเด็จย่า
อ๋อ
ค่ะจะต่างกันตรงนี้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 รับสั่งว่าอยากให้ที่นี่ให้เหมือนที่แม่ให้
อ
อ
ดังนั้นที่นี่
ืม
ืม
จะไม่มีการเก็บเงินไม่ว่าจะการ
โอ้โห
เข้าเยี่ยมชม
ค่ะ
นะคะการพักผ่อนหย่อนใจใช้สถานที่นะคะยินดี
โอ้ดีจัง
ค่ะ
มากๆอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ดูแลโดยมูลนิธิชัยพัฒนาสถานที่สำคัญอย่างเช่นที่เรายืนอยู่นี่นะคะเรียกว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
พระราชานุสาวรีย์สมเด็จย่าอยากเล่าให้ฟังว่าตรงนี้เนี่ยความเป็นมาคือ
ค่ะ
ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะเลขาธิการคณะกรรมการบริหารงานเป็นผู้ดูแลที่นี่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะ ส่วนพระรูปองค์นี้นะคะจะเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยเหมือนนั่งอยู่มองประชาชน
อ
อืม
ด้วยอิริยาบถที่สบายเหมือนพักผ่อน
ืม สบาย
ค่ะ
หย่อนใจภายในสวนเท้าของพระองค์ท่านนะคะจะเห็นว่าจะมีเนินดิ
ค่ะ
ค่ะ
นที่อยู่ใต้ฝ่าพระบาทนะคะเป็นเนินดินที่ ทั่วประเทศที่พระองค์เคยไปพระราชกรณียกิจเคยไปประทับ
โอ้โห ขนลุกอ่ะ
นี่น้ำตาจะไหล
แล้วส่งมาอย่างละก้อนค่ะมาถึงอุทยานต้องมากราบ
ขนลุก อ
พระราชานุสาวรีย์เป็นอันดับแรกเลยนะ
ื ม
นี่น้ำตาจะไหล <chuckles> อยากจะถามนิดนึงในหลวงรัชกาลที่
ใช่
9เสด็จมาที่นี่บ่อยไหมคะ
อ๋อ
ท่านเสด็จมา2 ครั้ง
อืม
อ๋อ
ครั้งแรกคือ 21 มกราคม 2540 พระองค์ท่านมาเปิดอุทยาน
ค่ะ อืม
แล้วก็ครั้งที่2ท่านเสด็จส่วนพระองค์วันที่ 7 มกราคม
อ
ค่ะ
2555 เสด็จแบบ
ืม
ส่วนพระองค์แบบทางพวกเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวภาพ
โอ้โ
อ้า
ประมาณ 2 ชั่วโมง
ห โอ้โห
อ๋อ
ดีใจและตื่นเต้นมาก
อ๋อ
ค่ะแล้ววันนั้น
แล้วพี่ได้รับเสด็จไหมคะ
อยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ
ได้ค่ะได้กราบที่ฝ่าพระบาท
โอ้
โอ
พระองค์ท่านเลย้ค่ะ
ย
ขออนุญาตแนะนำ สวนของเรานะคะอุทยาน
ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยจะมีต้นไม้สวยๆต้นด้านหน้านี้นะคะมีโพไซไกแล้วก็กลาง
ค่ะ
โพไซ
อืม
ไก
ไกรกราก
โพก็คือด้านหน้าเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้นไกด้านหน้าเลยที่ตรงที่จอดรถนะไซ
ออรันไซ
ต่อมาไกลต้นนี้ ไกลเนี่ยจะคล้ายๆ
ไกล
โอ้ใหญ่มาก
ไทร ค่ะแต่ว่าไกลเนี่ยไม่มีรากย้อย
ไกลมันคล้ายไทร
ค่ะคือไทรเนี่ยจะมีใบลักษณะเล็กเห็นไหมคะด้านหน้า
อ๋
อ๋อ
ค่ะใช่แต่จะ
อ
ย้อย
มีรากย้อยแต่ต้นที่เด็ดต้นสุดท้ายต้นกลางด้านหน้าเรานี่เลยค่ะ
อ๋อ ใช่
กลาง
เนี่ยอันใหญ่ๆนี่เลยเหรอะคะ
เป็นไงใช่ ค่ะเห็น
ทำไมมีแบบว่าชื่อแบบคล้องขนาดนี้อะ
ค่ะคงเป็นเรื่องบังเอิญ
คือเป็นต้นไม้ดั้งเดิมอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะอุทยานจัดสร้างปี
อืม
40 แต่ต้นไม้มีของเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อ่ะแค่ต้นไม้ก็สนุกแล้วอ่ะ
ใช
ดูข้างใน
่
เดี๋ยวเชิญชม
ต่อ
ป่ะ
ด้านในต่อเลยนะคะ
ค่ะ
อุ้ยอยู่ข้างนอกไม่รู้ว่าจะมีอย่างนี้เลยอ่ะพี่ไออยู่ข้างนอกไม่รู้ว่ามีแบบ
โอ้ ไม่รู้เลยสมมุติถ้ามาเราก็อยู่แค่นั้นเราก็คิดว่าอ๋อสวนตรงนั้นโอเค
ของดีขนาดเนี้ย ใช่ <laughs> แล้วเรานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็สูดลมหายใจ
ใช่ โอ้สวยเราเข้าได้ไปดูใกล้ๆได้ไหมคะ โหณวันนั้นที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าในหลวงรัชกาลที่9ท่านทรงเสด็จส่วนพระองค์เนาะ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะท่านนั่งประทับตรงนี้เลยนะคะประทับอยู่ตรงนี้เลย
ท่านประทับข้างบนนี้ค่ะอยู่ใกล้เลย
แล้วก็มองไปที่บ้าน
ในบ้านอืม
นิ่งๆ15 นาที แล้วได้รับสั่งกับท่านผู้หญิงบุตรีว่าเป็นชั่วโมงที่มีคุณค่ามากๆค่ะ
อืม พี่ไอตอนนี้ขนลุกอ่ะขนลุกถึงขนเนาะ
ค่ะยิ่งอยู่ที่นี่ด้วยนะคะค่ะ
ก็เป็นห้องเล็กๆแค่นี้นะคะก็ไม่มีเครื่องอะไรแบบอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมาย โอ้ พี่แม่ตาแล้ว บริเวณตรงนี้โหนี่ก็คือร่มรื่นเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะด้านหน้าที่เราเห็นเรียก
ค่ะ
ค่ะ
ว่าศาลาแปดเหลี่ยม
ค่ะ
อ๋ออันนี้ศาลาแปดเหลี่ยม
ใช่ใช่ค่ะในหลวงรัชกาลที่9เสด็จประทับที่นี่ 2 ครั้งที่เมตตาเล่าให้ฟังนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เก่าแก่สมัยรัชกาลที่3นะคะตรงนี้เป็นบ้านของท่านแพรบุญนาคท่านมีตำแหน่งเป็นกรมพระคลังสินค้าในสมัยก่อน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นนะคะเป็นโรงครัวเก่า แล้วก็เห็น
อาคารเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เห็นเป็นซากอาคารโบราณนะคะ
อันนี้ของเก่าจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
ของเก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3เลยค่ะ
โอ้ เป็นการเก็บของเก่าได้แบบ
คือเราอะมาเราก็เห็นความสะดวกสบายของในช่วงของช่วงเวลาใหม่ๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นเนี่ย
ใช่ยังเห็นของเก่าอยู่
ความเก่า และซึ่งเก่าจริงๆด้วย
ที่เห็นเป็นซากอาคารนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอาคารที่ให้ข้าทาสบริวารอยู่สมัยของท่านแพรบุญนาค
อ๋อ
ค่ะที่
ค่ะ
เห็นเรียกว่าอาคารทีมบริวาร
แบบคือไอรู้สึกอย่างหนึ่งเลยนะตั้งแต่เดินเข้ามาเป็นจริงๆเป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กจนอึดอัดคือเข้ามาแล้วรู้สึกหนึ่งเนี่ยที่ไอรู้สึกเลยคือมีความร่มรื่นสบายแล้วก็ สงบอะ
ถ้าเกิดคนเยอะก็จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ค่ะ
เต็มตรงนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนวันธรรมดาก็จะเป็นเน้นวัยรุ่นมาออกกำลังกายอย่างเช่นมาลำเทเก้
รุ่นไหนคะ
วัยรุ่น
รุ่น
รุ่น50 อัพ
อ๋อ
<laughs> ก็ยังรุ่นอยู่
ช่วงเย็นๆก็จะมาแอโรบิก
อ๋อ
งั้นไอก็มาได้แล้วล่ะถ้าวัยรุ่นรุ่นนั้นมาถ้าคุณ รักแล้วก็ รำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะรัชกาลที่9นะคะแล้วก็สมเด็จย่าขอเชิญชวนเลย
แล้วก็สะดวกด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยก็
อย่างอุ้ยเนี่ย ค่ะ
เรียกอะไรอ่ะมาได้เกือบทุกพื้นที่นะเหมือนประมาณว่าทำมารองรับ
ใช่
เผื่อจริงๆอ่ะไม่ใช่คนพิการอย่างเดียวเนอะผู้สูงอายุเนี่ยเนาะก็ต้องการพื้นที่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ พักผ่อนอย่างหนึ่งเลยคือถึงแม้ว่าจะเป็นสวนพระราชทานแต่พื้นที่ที่เวลาเราไปสวนราชการอ่ะพี่ไอหลายๆที่อ่ะจะชอบแบบปิดกั้นว่าอันนี้พระองค์เคยมาแต่อันเนี้ยให้เราเข้าไปนั่งใกล้ชิดสัมผัสท่านได้แบบเหมือนเมื่อกี้ขนลุกเนาะได้รู้สึกเหมือนอยู่ใกล้ๆ
นี่ ใช่เมื่อกี้ขนลุกมากถ้าเกิดวันหลังเรามาอีกพาเพื่อนมากันอย่างเงี้ย โทรหาพี่เมตตาคะอยู่ไหมคะอย่างนี้ได้ไหมคะ
โทรมาเลยนะคะโทรไม่กลัวกลัวไม่โทร
ไอ้ยะ
เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่ได้รับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีมงานนะคะยินดีมากๆเลยค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณพี่เมตตามากๆค่ะ
และ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
โอ้เดินกันแบบว่าสนุกสนานมากในชุมชนนี้นะคะหิวแล้วล่ะเนี่ยมาเจอผู้ชายคนนี้
ใช่
ครับผม
แบบรูปหล่อเลย
คุณเป็นใครคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณการ
ครับผม
พี่การค่ะเป็น
นี่เจ้าของร้าน Tsaieatery นะคะอยู่ริมน้ำ
บรรยากาศดีมากแล้วหน้าตาอาหารก็น่า รับประทานมากๆ
ได้ location นี้มาได้ยังไง
Location นี้ก็จริงๆแล้ว เรามา นอนเล่นพี่เราชอบท่องเที่ยวในกรุงเทพอยู่แล้วเราคือคนที่ว่างเราก็จะมาดูเมืองเก่าดูอะไรก็มานอนเล่นแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
เราทำกระต๊อบเล็กๆไว้นอนดีกว่า
หมายถึงมานอนตรง
ครับ
ที่ตรงนี้แล้วตรงนี้
ครับ
ริมน้ำเนี่ยเหรอคะ
เป็นอะไรคะตอนนี้
เป็นป่าก็หมายก่อนเป็นป่า
เป็นป่า
เป็นบ้านร้าง
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่อยู่ของคนตกปลา
อ๋อ
ไม่
ดื่มแล้ว
เหรอ
อยู่ๆคุณก็เดินเข้ามาเองเหรอ
ครับ แล้วก็เอากาแฟมาดริฟกันตรงนี้
เฮ้ย
เห
ครั้งแรก
แล้วไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใครอย่างเงี้ย
รอ
ไม่รู้เลยครับ
โอ้
ก็ชอบจนคิดว่า
อ๋อ
หาเจ้าของดีกว่า
ค่ะ
ก็ตามจนเจอ
อืม
เขาท่านก็ปาณีให้เรา
อ่า
มาทำร้าน ที่แรกไม่ได้กะทำใหญ่ขนาดนี้ฮะ
อืม
นี่ก็ชวนหุ้นส่วนก็คือ B Story
ค่ะ
ร้านก็เลยกลายออกมาเป็นใหญ่ขนาดนี้
โอ้แต่ร้านเก๋เนาะ
ใช่
ร่มรื่น
ใช่อยู่ใต้ต้นไทร
ขอเดานะ เนี่ยชื่อน่าจะมาจากอันนี้ไหมมาจาก นางเอกของร้านเลย
ถูกต้องครับพี่
อืม
ใช่ไหมคะต้นไทรใหญ่มากอ่ะ
ก็คือชื่อ Tsaieatery เนี่ยนะครับง่ายๆนะครับ
ค่ะ
มันก็เลย
ที่นี่เปิด มานานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณ8 เดือน
โอ้ยังไม่ถึงปี
อ๋
ไม่ถึงปี
อ่ะ
อ
เปิดวันแรกวันลอยกระทงก็เปี้ยงเลยก็ดังก็ติดตลาด
เปรี้ยง จนถึงทุกวันนี้
อ่ะมาดูในส่วนของ
เมน
หน้าตาอาหารเมนูนะโหหน้าตาน่าทานมากหอมด้วย
ู
เริ่มจาก signature อันนี้คือ signature ของร้านเลย
signature ก็ประมาณทั้งหมดแหละฮะพี่ที่เราแนะนำลูกค้าตลอดว่ามีอะไรบ้างก็มียำแซลมอนนะ
ค่ะ ยำสลัดแซลมอน
ยำแซลมอนฮะนะครับผัดโตเต๋
ค่ะ
ทำไมอะคะโตเตะไงอะคะ
โตเต๋ก็
อันนี้มัน
มันเป็นเหมือนอาหารจีนอาหารเหลาอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะผัดโตเตมีปลาหมึกมีกุ้งมีไข่
มีปลาหมึกมีกุ้งเหมือน มันเหมือนโป๊แตกอะไรเงี้ยฮะมันก็มาใส่ไข่
อ๋อ
แล้วปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อ๋อ
แล้วก็ปลา
signature
อันนี้ปลากระพง เนาะ
sea bass grill
ค่ะ
แล้วก็น้ำพ
ปลา
ริกลงเรือ
ค่ะ
แล้วก็กุ้งผัดพริกเกลือแล้วก็ผัดหมี่ผัดกระเฉด
ค่ะ โอ้โห
ง่ายๆอย่างเงี้ยฮะอาหารเป็น แต่ว่าก็ที่บอกฮะเชฟเขาก็มีฝีมือ
อันนี้น่าทานมากอันนี้กุ้งอันนี้หมี่นี่
อือหือ
มีผัดกระเฉดโอ้โหขอโทษนะคะ
กุ้งมีชีวิตนะคะมันยังสดๆเลยนะคะเนี่ย
กุ้งยังไม่ตายเอาเข้ามาก่อน
กุ้งกระโดดครับพี่
กุ้งกระโดดที่นี่เนี่ยบรรยากาศไม่น่าจะรับประทานแต่อาหารเนาะมันน่าจะมีขนมมีเครื่องดื่มไหมคะ
จริงๆที่นี่ครับพี่จริงๆที่เน้นหนักจริงๆคือเครื่องดื่มกับเค้กนี่แหละ
อ
ของหวานนี่แหืละที่ลูกค้า
มมานั่งจิบกาแฟ
คืออาหารนี่เป็นส่วนเสริม
ตั้งใจครั้งแรกมันก็จะเป็นคาเฟ่
ชิลๆ
ค่ะ
อาหารชิวๆ
นั่งจิบกาแฟ
ค่ะ
อาหารก็มีกาแฟเค้ก
เค้กขึ้นชื่อ
แล้วเครื่องดื่มอะไรที่แบบเป็นขึ้นชื่อของที่นี่
ขึ้นชื่อ
จริงๆอ่ะยูสุคอฟฟี่ของเราแล้วก็กาแฟ
ก็
drip ที่เป็น signature เลยคือก็จะเอาเมล็ดกาแฟจากทั่วประเทศทั่วโลกเนี้ยมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
สัก10 ตัวแล้วก็จะมีให้ลูกค้าเลือก
ก็ได้ feel แบบนั่งจิบกาแฟริมน้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ทาน
เปิด
ชีส
ทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับจันทร์ถึง พฤหัสเปิด 11 โมง
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เปิด 10 โมง
ถึงกี่โมงคะ
ถึงประมาณ 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
แต่เดี๋ยวเราจะมีทำบาร์ทำอะไรเปิด
ที่นี่ขาดไอ้นี่นะขาดวงดนตรีนะ
พี่จะมา
จ้างได้นะ
พี่จะมา พี่จะมาไหมพี่
ถ้ามีก็เรียก
สักสอง
ใช่ feel จริงๆน่าจะมี
ได้เลยนะเรียกได้เลยนะชวนกันมาอยู่ไม่ไกลคือมาเดินเที่ยวในชุมชนนี้นะชุมชนสวนสมเด็จย่าเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ติดกับศาลเจ้า
กวนอูฮะ
กวนอู
คนโอ
ขอพรท่านเสร็จมาเลยนี่เห็นไหมขอปุ๊บได้รับพรนั้นเดี๋ยวนี้เลย
ก็คืออร่อยอิ่มอร่อย
อิ่มอร่อยชีวิตสุขสมบูรณ์เลยนี่ถ้าคนสนใจอยากจะมาหรือว่าช่วงเทศกาลอยากจะจองโต๊ะจองอะไรหรือว่าดูความเคลื่อนไหวเนี่ยไปที่ไหนได้คะ
ไปที่หน้าเพจ Tsaieatery ได้เลยครับ
Tsaieatery ได้เลยเข้ามาได้คือพูดเลยว่าตรงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมาก หน้าหนาวเนี่ยเต็มแน่นอนชัวร์ในฐานะที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะทำธุรกิจอยู่ตรงนี้แล้วถือว่าเป็นคนคลองสานแล้วล่ะ
ครับ ครับ
อยากให้มีการชวนคนมาเที่ยวคลองสานมาเที่ยวชุมชนของเราเนี่ยค่ะ
ครับก็จริงๆแล้ว คลองสานของเราเนี่ย มันมีสิ่งที่ดีมากมายครับพี่ ร้านผมก็เป็นส่วนหนึ่งหลังจากที่เที่ยวศาลเจ้ากวนอูหลังจากที่เที่ยวมัสยิดเที่ยวกินอาหารในชุมชนเสร็จจะมาดื่มกาแฟ หรือจะทานเค้กอะไรก็มาที่นี่ได้ชิวๆได้ถ้ากินไม่ต้องทานอาหารก็ได้ครับมาได้ขอเชิญนะฮะ
นั่งชิลๆกัน ค่ะ ค่ะ
มา
ก็มานั่งได้
นั่งได้นั่งไป
มานั่งพักเหนื่อย
พักเหนื่อยทำงานได้อะไรอย่างนี้ได้ครับ
ได้ การหลงเสน่ห์อะไรกับชุมชนนี้ค่ะ
ผมว่า ความสัมพันธ์ของเขาดีชุมชนนี้มันเหมือนเป็นไปที่อื่นไม่อาจจะไม่คุยกันแล้วบ้านนี้รู้จักบ้านนั้น
อืม
อันนี้ผมเข้ามาแล้วเขาต้อนรับอย่างดีครับทุกเราทำธุรกิจด้วยกันแล้วเหมือนว่า
อืม
ไม่มีคำว่า เอ้ยไม่ดีหรอกคุณทำให้รถติดอ่ะไม่มีฮะที่นี่ดูแลผมดีมาก
อื ม ค่ะ
เป็นชุมชนที่น่ารักที่หนึ่งในกรุงเทพเลยที่นี่
ค่ะ แล้วอุ๋ยมาเที่ยวชุมชนนี้แล้วเป็นไงคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่ายังมีความเป็นชุมชนเหมือนคนสมัยก่อนอยู่แต่มันอยู่ในเมืองมากเลยนะมันอยู่ในใจกลางเมืองแต่มันก็ยังมีตรงนี้อยู่
ใช่ ค่ะ
ธรรมชาติยังมีความเป็นเมืองเก่ามีความท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่เล็กๆอย่างเงี้ยมันรวมได้หมดเลยในวันเดียวเนอะถ้าเกิดสมมติเรามาเนี่ยแล้วจบ
ค่ะ อืม อืม
ท้ายด้วยการกินอาหารอะไรเงี้ยก็จะเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ ไอคงไม่ต้องบอกอะไรแล้วเพราะทุกอย่างครบจบหมดกับทั้งสองท่านเลยนะคะดังนั้นมาค่ะใกล้ใกล้กรุงเทพใกล้มากเลยทีเดียวแล้วก็คุณสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ IE Channel ค่ะย้ำนะคะ IE Channel ก็ต้องขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตค่ะที่เดินทางไปกับเราทุกที่ทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ ครั้งนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่ร้านไซนี่เดี๋ยวเราทานเสร็จยังไม่หยุดเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเพราะว่าชุมชนนี้ยังมีอะไรให้เราได้ดูอีกเยอะมากเลยแต่ตอนนี้ขออิ่มท้องกันก่อนดีกว่านะมาลุยค่ะ
ลุย
ใครจะเดินทางไปทำงานที่ไหนไกลๆ
ต้องมาบอกกล่าวท่านว่าข้าพเจ้าอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นมัสยิดที่แบบว่าเป็นร้อยปี
มัสยิดฮะ 100 ปี100 กว่าปีแล้วครับอันนี้
แล้วยังใช้การยัง
ยังใช้อยู่ฮะ
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าตาก
พระเจ้าตากสิน
จะออกไปรบที่ไหนก็ต้องมากราบ
ออกไปรบครับ มาสักการะครับตามประวัติ
แล้วดั้งเดิมคือใหญ่ขนาดนี้เลยด้วย
ใหญ่อย่างเงี้ยครับอย่างนี้เลย
เขาจัดอย่างนี้ขึ้นผมก็มาช่วยกัน ก็เป็นเรื่องของชุมชนนะฮะ
ค่ะ
ครับ